แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ ณ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปนี้พร้อมขั้นตอนติดตั้งแอปเป๋าตังเวอร์ชั่นล่าสุดมือถือ Android นะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้ สิบสี่ มิถุนายน จะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับรายใหม่คนละครึ่งเฟสสาม และรายเก่ากดยืนยันรับสิทธิ์ เพื่อรับเยียวยา สามพัน บาทนะคะ ติดตั้งแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ สำหรับผู้ใช้มือถือทั่วไปนะคะ ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไป เช่น Samsung Oppo Vivo เป็นต้น สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดได้แล้ววันนี้นะคะ แอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มือถือทั่วไปเป๋าตังเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ มือถือ iPhone เป๋าตังเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ มือถือหัวเว่ยเป๋าตังเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ แอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ รองรับการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม รองรับการชำระเงินค่าสลากกินแบ่งรัฐบาลกับร้านค้าถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการกับกองสลาก ทีนี้มาดูวิธีติดตั้งแอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ล่าสุด สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ แบบละเอียดนะคะ หนึ่ง เข้าแอป Play Store สอง พิมพ์ค้นหาคำว่าเป๋าตัง สาม กดติดตั้งแอปเป๋าตังเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ สี่ กดเปิดแอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ ห้า ให้ความยินยอมการจัดการข้อมูลยืนยันตัวตน หก สแกนบัตรประชาชน เจ็ด ป้อนเบอร์มือถือ แปด ยืนยันเลขรหัส โอ ที พี เก้า ยืนยันตัวตน สิบ ตั้งรหัสพินแอปเป๋าตัง และ สิบเอ็ด เข้าสู่หน้าแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะคะ